สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชูนิสาทองบุญ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอรินหวังผลรัตนศิริ
วันนี้พวกเราจะมาทำเต้าหู้ยัดไส้กันค่ะ วัตถุดิบก็จะมี เต้าหู้ปูอัดและผักชี แครอท ต้นหอม ไก่สับ แบ่งเต้าหู้เป็นสี่ส่วน แล้วนำไส้ที่เตรียมไว้ไปยัดใส่เต้าหู้ หลังจากนั้นนำมาใส่ในหม้อนึ่ง แล้วใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาที
บ๊ายบาย